สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กสายใจเซ็กรีอาร์ส เมียฝรั่งขี้นกบาย แม่ตุ๊กจากจังหวัดพิษณุโลก วันนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆเที่ยวรอบบ้านค่ะ พื้นที่สองไร่ เป็นพื้นที่การเกษตรผสมผสาน แล้วก็เราจะไปแบ่งปันความสุขผ่านวิดีโอกันค่ะ สิ่งที่เราลงมือทำ ลงมือปลูก ลงมือกิน ล้วนแล้วมาจากความสุขทั้งนั้น เราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมัน ขับรถวิ่งออกไปไกลๆบ้าน เราก็สามารถหาได้ค่ะ โดยที่เราลงมือทำ ลงมือปลูก ลงมือสร้างกันค่ะ พื้นที่สองไร่รวมกับตัวบ้าน มีผลไม้หลากหลายอย่าง มีผักสวนครัว ตอนแรกๆก็คิดว่าจะทำไว้กิน แต่เอาไปเอามา ตอนนี้ทำไว้จำหน่ายด้วยค่ะ เหลือจากการกินเราก็แบ่งจำหน่าย ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่แม่ตุ๊กได้นำเสนอ เมียฝรั่งขี้นกคนนี้ทำเกษตรผสมผสานปลอดสารเคมีค่ะ จึงมั่นใจได้ว่าทุกๆอย่างแม่ตุ๊กกินเอง ซึ่งมันไม่มีสารเคมีแน่นอน ผักมะระ รวมถึงผลไม้รอบบ้าน สระนี้เป็นคลองไส้ไก่ที่อยู่ข้างบ้าน เรามีทั้งหมดสามสระ ก็จะปลูกมะกรูด โหระพา เพื่อนๆคะ โหระพาตอนแรกก็คิดว่าจะปลูกเพื่อรับประทานในครอบครัว แต่เอาไปเอามา เราคิดที่จะลองเอาสินค้าออกไปจำหน่ายภายในหมู่บ้าน ซึ่งในหมู่บ้านของเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มีร้านลาบ ต้มแซ่บ เป็นอะไรที่เขาต้องการมาก ปลูกไว้ก็มีหลายๆอย่าง อันนี้ก็คือลำไย ลำไยอีดอนะคะ ซึ่งเราปลูกไว้ข้างคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่นี้ก็มีปลาดุกเยอะเลยทีเดียว ตอนแรกก็นิดเดียว เอาไปเอามาลูกเต็มคลองเลยค่ะ เราก็จะเก็บไว้ทำปลาแดดเดียวนะคะ รอให้เขาโตสักพักนะคะ ก็จะมีพริก มีมะเขือ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะลองหว่านอันนี้ลงไปแกลบนะคะ ปลาดุกลูกปลาดุกขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็ต้องไปหาอาหารเม็ดมาให้เขากินแล้วล่ะค่ะ นี่คือต้นลำไย ซึ่งก่อนหน้านี้หญ้าได้ปกคลุม เราก็เลยจ้างคนงานมาตัดหญ้า และก็ก่อนหน้านี้ก็มีการปลูกพริกมะเขือ แต่ว่า อืม หญ้าเยอะเหลือเกินค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยจัดการถากถาง จากนั้นเราก็ค่อยมากำจัด ตรงนี้ต้นนี้คือชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ มีทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า ต้น เติบโตดีค่ะ เพราะได้รับน้ำจากคลองไส้ไก่นั่นเองค่ะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆเดินข้ามคลองจาก สะพานดึงๆนะคะ บริเวณนี้พอข้ามคลองมาแล้ว ข้างบ้านก็จะมีผลไม้เช่นกล้วย แล้วก็อีกฝั่งนี้เราก็ปลูกโหระพา แล้วก็น้อยนาด้วยค่ะ น้อยนาเป็นน้อยนาหนังนะคะ โหระพานี้เราปลูกเพื่อจำหน่ายค่ะนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ พอเดินลัดเลาะ มาเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเป็นแนวตรงนะคะแม่ตุ๊กปลูกและยกล่องขึ้นมา เพราะหน้าฝนตรงนี้ค่อนข้างแฉะค่ะ เดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเห็นต้นมะพร้าว ข้างคลองไส้ไก่นั้นเช่นเดียวกัน คลองไส้ไก่นี้มีความลึกอยู่ที่ สอง เมตร ความกว้าง สี่ เมตร ความยาว สิบ เมตร เก็บน้ำใต้หลังคาค่ะ ส่วนด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็เป็นการปลูกฝรั่งกิมจู แล้วก็มีมะเขือเปราะค่ะ ปลอดสารนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีต้นทุเรียนเล็กอยู่ด้านในด้วย ก่อนหน้านี้เคยปลูกประมาณ เจ็ดสิบ ต้น แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะว่าเราได้ขุดดินขึ้นมาใหม่ แล้วดินยังไม่แน่น ยังไม่ลงตัว ยังไม่มีหญ้าอะไรเลยค่ะ เพราะเป็นดินก้นคลอง สารอาหารไม่มี แล้วก็ดินยังไม่ดีนั่นเอง เลยพากันไม่รอดค่ะนะคะ นี่ค่ะ ต้นทุเรียนเล็ก อายุประมาณ สองสาม อาทิตย์เองเพื่อนๆ เพิ่งปลูกใหม่ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่ารอบบ้านของเราเต็มไปด้วยผักบุ้ง แล้วก็บวบค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่หลังบ้านก็จะดูประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ แบ่งปันความสุขจ้า